สวัสดีครับทุกคนสวัสดีตอนสายๆด้วยนะครับผมนะวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตลูกหมาทุกตัวนะครับผมนะว่าเหลือกี่ตัวแล้วความเป็นอยู่ยังไงบ้างนะครับผมนะและก็มีคำถามที่ถามกันมานะครับผมนะว่าทำหมันให้น้องหรือยังเออกรุณาทำหมันให้ น้องด้วยอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะนมที่ให้น้องกินใช้นมอะไรอ่าคลิปนี้นะครับผมนะจะมีคำตอบทุกๆอย่างนะครับผมนะที่ทุกคนถามเข้ามานะครับผมนะอ่ะเราไปดูความเป็นอยู่กันก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะครับผมนะอ่ะอันดับแรกความเป็นอยู่และก็อัปเดตล่าสุดนะครับผมนะว่าน้องอยู่ยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างใหญ่ขนาดไหนแล้ว โอเคนะทุกคนนะ อ่ะมาครับผม นี่คือหน้าห้องของผมนะครับแล้วก็เดินมานิดเดียวที่ว่าผมได้ทำให้ตั้งแต่แบบลูกมันมีเจ็ดตัวตอนนี้เหลือสามตัวแล้วอ่านี่ นี่ ทุกตัวสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับทุกคนนะอ่านั่นแม่มันก็นอนอยู่นะครับทุกคนนี่ เป็นภาพที่น่ารักมากเลยน้องใหญ่แล้วนะครับน้องเริ่มโตแล้วนะครับทุกคนนะอ่านี่คือลูกไอเสือนะครับผมนะที่ตอนแรกผมไปช่วยมามันเหลือมันมีลูกมันเจ็ดตัวแต่ตอนนี้นะครับผมนะเหลือแค่สามตัวนะครับทุกคนนะต่อไปนะครับผมนะเป็นลูกของไอแดง อ่ะเป็นลูกของไอแดงนะครับ เราจะเดินไปหาลูกไอแดงก่อนเลยครับ อ่าเรามาเจอไอแดงแล้วครับแดงลูกไปอยู่ไหนเดี๋ยวข้าขอไปหา นี่ไอเสือตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ครับเดี๋ยวไปหาลูก ลูกไอแดงก่อนครับผมอ่านี่ ลูกไอแดงอยู่นี่ตัวหนึ่งมาแอบนอนอยู่นี่นี่เอง ดูดิทุกคน อ่าแล้วก็ต่อไปนะครับผมนะอีกตัวหนึ่งนะครับลูกไอแดงครับ อ่าแล้วก็นี่ลูกไอแดงอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะกำลังกินอาหารอยู่เลยครับผมอ้วนท้วนสมบูรณ์เลยครับดูครับผมนี่ อ่าแล้วต่อไป เราจะไปดูน้องเอเลี่ยนด้วยนะครับผมนะนี่ เอเลี่ยนเลี่ยนเลี่ยนนี่ ดูครับผม นู่แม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 ่ อ่าแล้วก็มีคำถามครับผมที่ถามมาว่าแบบไอ้ ลูก ไอ้แม่แม่ของเอเลี่ยนมันอยู่ไหนอ่า อ่าไอตัวนี้ก็คือเอเลี่ยนนะครับนี่ตัวนี้ก็คือเอเลี่ยนไหนแม่แม่มันไม่รู้อยู่ไหนแล้วนะนี่ไปเอเลี่ยนไป เอเลี่ยนดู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  <laughs> โอเคครับผม อ่าต่อไปครับผม ถามกันเข้ามาเยอะนะครับผมนะว่าให้ใช้นมอะไรให้น้องกินนะครับผมนะอ่ะผมเข้าใจครับผมทุกคนเป็นห่วงนะครับผมนะผมก็แบบเป็นห่วงเหมือนกันนะนมที่ใช้ให้กินนะครับผมนะเป็นนมแบบนี้นะครับผมนะ อ่ะ เป็นนมของนมแพะนะครับผมนะอ่ะแบบนี้เลยนะทุกคนนะทุกคนได้หายสงสัยกันแล้วนะครับผมนะอ่ะกลัวว่าจะเป็นนมงัวหรือเปล่านมโรงเรียนหรือเปล่าครับผม เออประมาณนั้นครับทุกคนอ่ะต่อไปนะครับผมนะอ่ะเรื่องการทำหมันนะครับผมนะอ่ะว่าด้วยเรื่องการทำหมันนะครับผมนะการทำหมันนะครับผมนะมีค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับผมนะอ่ะ มีค่าใช้จ่ายสูงนะครับผมนะผมเลยยกไว้ก่อนนะผมนะสิ่งที่ผมจะทำได้ก็คือแบบผมจะไปศึกษามาวิธีการฉีดยานะครับผมนะอ่ะฉีดยานะผมไหมไปซื้อไปซื้อแบบที่ฉีดยามาจากเภสัชนะผมนะแล้วก็มาฉีดยาคุมให้น้องนะผมนะได้ประมาณสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมนะการทำหมันแบบที่แบบเราจะทำไปหาหมอแบบปกติตัวละแบบเป็นพันเลยนะทุกคนนะประมาณพันห้าพันหกนะผมนะผมคงแบบ ไม่มีค่าใช้จ่ายถึงขนาดนั้นครับผมผมทำได้เท่าที่ว่าผมทำได้นะครับผมนะ อ่าประมาณนั้นนะครับทุกคนนะส่วนเรื่องทำหมันนะครับผมนะต้องยกไว้ก่อนนะผมนะเพื่อที่มีผู้ใหญ่ใจดีเห็นคลิปนี้นะครับผมนะอาจจะทำหมันให้เราก็ได้นะครับทุกคนเนี่ยช่วยแชร์กันด้วยนะครับผมนะช่วยแชร์ออกไปเยอะๆนะครับผมนะ อ่า โอเคครับผมแล้วก็ที่สำคัญครับผมอ่ะขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนเสือฟีล์มมาตลอดนะครับผมนะขอบคุณมากๆนะครับผมนะอ่ะผมจะทำให้แบบให้ดีที่สุดนะครับผมนะเรื่องที่ขอมานะครับผมนะอ่ะไม่ว่าจะเป็นการตั้งน้ำให้น้องเอ่อตั้งตั้งตามจุดให้น้องเออเรื่องอาหาร อ่าเรื่องความเป็นอยู่เรื่องแบบขี้ลงขี้เลื้อนอะไรก็ผมก็พยายามทำไปเรื่อยๆนะครับ นะครับทุกคนแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับผมนะโอเคครับผมวันนี้ก็เจ็บคอแล้วแหละน่าจะพูดเยอะเกินไปไหม <laughs> ผมว่าพูดเยอะไปแล้วครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแค่นี้นะครับผมนะเดี๋ยวใครอยากรู้อะไรหรือมีอะไรสงสัยนะครับผมนะคอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับผมนะและก็ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับพี่นะฝากแชร์คลิปนี้ไปให้ผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับผมนะไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ